ตัวใหญ่เลยเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมา โอ้ยโอเควิ่งหนีหนีนชาเสกนชาเสกงูเหลือมกลายเป็น เป็นตัวจี๊ดเดียวเลยมันระเบิดหายลงน้ำไปเลยเย่เย่
โอ้กังฟูเลยโอ้ โอ้ยรอดแล้วนชาหันไปยิงมันแล้วยิงแล้วโอ้นชากับพ่อสู้ๆแล้ว โอ้โห ระเบิดลูกใหญ่เลยนะ
อ๋อ
ตัวใหญ่นะเนี่ย
เวียนหัวไหม
เหมือนโอ้เวียนหัวเลยวิ่งหนี
โอ้ มันหายไปยัง
หายไปแล้วเย้ มันมีอะไรในรังนก
มีอะไร
ตุ๊กแกหรือเปล่า มีหรือเปล่า
อะไร
เฮ้ย
รังอะไรนะชา
รังนกอะไรอ่ะ
รังอะไรนะ รังตุ๊กแก
ว้ายนั่นไงตัวใหญ่โอ้ยหนีกันไปหมดเลยพ่อลูกนั่นหนีไปนู่นแล้วสิมีกี่ตัว
ไปดีกว่า
โอ้โห มีเป็นฝูงเลยน่ากลัวมากไปดีกว่า
คิงคองหัวตุ๊กแกทำไมมาอยู่ใน กรงกวางได้อะมันจะมากินกวางหรือเปล่าเนี่ย น้องนชาปีนขึ้นที่สูงเร็วแล้วรีบไปยิงไล่มันไปไม่งั้นนะกวางโดนคิงคองหัวตุ๊กแกกินแน่เพราะว่านะ เออ โอ้โหยิงใช่ไหมยิงไปยิงไป โอ้ โอเคณชายิงไปแล้วนะครับ โอ้ยปั๊มปั๊มโอ้ยิงไปลูกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด โอ้ยกวางวิ่งหนีไปแล้วนะกวางเดินหนีไปตัวนึงแล้ว โอเคมันโดนยิงล้มเลยโอ้โหณชาเก่งมากลูก ในที่สุดแล้วก็ปกป้อง กรงกวางได้แล้วนะปกป้องกวางน้อยได้แล้วนะครับโอ้โหณชาเก่งจริงๆเลย แม่กับน้องณชาไปเร็วไปดูเล้าไก่กันเพราะว่ามันมันมีสัตว์ประหลาดไปถล่มเล้าไก่อีกแล้วไปเร็วไปดูซิไก่ยังอยู่ครบไหมไก่เรายังอยู่ครบไหม <laughs> โอ้ไก่เพียบเลยดู อือหือ โอ้ ไก่เพียบเลยนะครับดูครับ โอ้ มีนกยูงก็มีนะครับโอ้โห โอ้ยไก่มันมันปีนขึ้นไปข้างบนแล้วนั่น โอ้โห โอ้โหไก่อยู่ข้างบนก็มีนะครับ ไก่เพียบเลย ณชาทำอะไรอ่ะ โอ้ยเสกไก่ทำไมอ่ะ โอ้ยณชาอ๋อณชาปล่อยไก่ออกจากกรงใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
นี่ไงณชาไก่ออกมาข้างนอกเพียบเลยนี่ณชาปล่อยออกมาใช่ไหมโอ้โหณชาเก่งมากเลยโอ้ยแม่ณชาปล่อยไก่เต็มเลยอ่ะเอาไก่ออกมาข้างนอกเพียบเลยดูดู โอ้ณชาณชาปล่อยไก่ออกมาข้างนอกเพียบเลยอ่ะ เขาจะว่าเอาไหมเนี่ยณชา
ใช่อีกแล้วอ่ะ
อืมณชาเสกเสกไก่ออกมานอกกรงเพียบเลย <laughs> เราต้องจุๆไว้นะครับเด็กๆณชาแอบปล่อยมาแล้ว <laughs> ไก่มีอิสระแล้วครับเพราะณชาช่วยไว้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของมาว่าเอา อ๋อ ณชา นกยูงตัวใหญ่ไหม โอ้
แล้วทำมันเห็นอะไรมองมองมันเห็นอะไร
มันเห็นอะไรข้างนอกมันเห็นอะไร เฮ้ยโอ้โหพ่อเห็นแล้วนะชาถอยมาก่อนพ่อเจอแล้วถอยมาวิ่งมาหาพ่อก่อนวิ่งมาก่อนพ่อรู้แล้วนกยูงเห็นอะไรถอยมาตั้งหลักตรงนี้ก่อนถอยมาถอยมาเดี๋ยวพ่อชี้ให้ดูเห็นอะไร เห็นไหมนะเห็นหรือเปล่านะ งูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยมันจะมากินไก่นะชาแล้ว มันจะมากินนกยูงนะชาด้วยมันแอบอยู่ตรงโคนต้นไม้นั่นน่ะเห็นเปล่า เห็นไหม เอาเอาคาถาวิเศษเสกให้มันตัวเล็กเลย ยิงอีกยิงอีกเสกอีก โอ้ยณชาเสกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวณชาเสกณชาเสกงูเหลือมกลายเป็น เป็นตัวจี๊ดเดียวเองอะเป็นไส้เดือนหรือเปล่า เป็นไส้เดือนไหม
ไม่ใช่เกียน
<laughs> ตัวนิดเดียวเลยนะโอ้ โอเคโอเค อ่าในที่สุดเราก็ปกป้อง ปกป้องล้าวไก่กับล้าวนกยูงได้แล้วงูเหลือมไม่มาทำร้ายแล้วกลายเป็นตัวนิดเดียวแล้ว แม่กับน้องชาเจออะไร อยู่ข้างๆกองล้อเลยเหรอ
ใช่ไปน้องชาแล้ว
กองล้ออะไรอ่ะมามามาข้างหลังมีไดโนเสาร์ตามมาตัวใหญ่เลยเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมา โอ้ยโอเควิ่งหนีหนีโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โหยิงไปยิงไปโอ้ยแม่ลูกช่วยกันยิงโอ้ยิงลูกบอลพลังไปแล้ว โอ้ โอ้ไดโนเสาร์ระเบิดหายไปเลยโอ้โหนอนแอ่งแมงเลยไดโนเสาร์ โอ้ยมันสู้ราชาไม่ได้อยู่แล้ว เย้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเสร็จไปทำอะไรไก่กันนะนะ เดี๋ยวไก่จิกมือนะพ่อบอกก่อนนะ
ไก่มันอิ่ม
เคยยินป่ะสุภาษิตไอ้ไก่จิกเด็กตายมันปากโอ่งอ่ะ <laughs> มามาออกมาน่ากลัวแล้วไม่เอาเดี๋ยวไก่จิก
ไก่อิ่มจัง
นั่นนั่น ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนะชากับแม่เรารีบวิ่งไปดูกันดีกว่านะ ไซเรนเฮดหรือเปล่าหรือตัวอะไรอ่ะพ่อไม่คุ้นเลยอ่ะ ไปไปเราวิ่งไปดูกันดีกว่าไป เอายิงไปนะชายิงกับแม่จับช่วยกันยิงตัวใหญ่มากนะไซเรนเฮดตัวเนี้ยโอ้ยิงไป อ๋อยิงไปยิงไปอย่าเพิ่งหยุดยิงไปโอ้ยิงอะไรกันเนี่ยโอ้โห พ่อรู้แล้วยิงอะไรกัน นั่นไงสัตว์ประหลาดมันอยู่ข้างบนข้างๆกังหันน้ำนะ โอ้ย โอ้ต้ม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 ชายิงไปอย่าหยุดลูก โอ้ เย้ มันระเบิดหายลงน้ำไปเลยเย่เย่ชากับแม่ดีใจไหม เราปกป้องได้แล้วเย่ <laughs> ไปไปเราไปดูไก่ต่อ เย่ ในที่สุดนชาก็ปกป้องสถานีแห่งนี้ไว้ได้แล้วนะครับ อ่ากลับมา ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วนชาปกป้องจาน่าคาเฟ่ไว้ได้แล้วนะครับนี่ดู เครื่องเล่นก็สมบูรณ์ ไม่มีอะไรบุบสลายนะครับนชาปกป้องได้แล้วเย้ <laughs> โอเคงั้น ขอล่ำลาคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ติดตามและกดถูกใจช่องน้องอาชาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ